สวัสดีครับพบกับผมปีเบอร์โมจนกันเหมือนเดิมครับเรามาเล่กูหนึ่งกิโลตรงกีดนะจะจนกันวันที่เทนี้ที่รามจนกูบรรณากรตรังจังหวัดตรังนะกูอีกพิธีชุดนี้พบกันระว่างไอ้กาตูนกับสุดโลลักจัดตะมิกนะวัวกูนี่ก็เป็นวัวดาวลุงความรถตีนาเล่นนาติดตามอีกหนึ่งกูตะมิกนะสมาชิกกันได้ที่เก้ากลุ่มเล่นหัวจนออกตัวบางตุนได้ดูใต้ต่อรถกุยตลอดจีบสมาชิกสามารถกดลิงก์รวมกลุ่มตีนาปลูกควายได้เลยครับผม เรามากว้างประวัติของวัวกูนี่แบบโยโย่กันได้เลยครับกูเก้าหนักหลบบางกอนนะหรือว่าไอ้การ์ตูนกายกูร่วมใจเพื่อนวัยรุ่นตุงโตตังเรื่องนะตัวนี้ก็ลารุดจนาที่น้ำจนกูนกรตังระเบิดนะตัวนี้ก็จนประเภทคุยมือนะต่างจนดีจนเลยเลยประเภทไปหน้ามาลั่งกำหน้าดีใจประโยชน์ดีระเบิดนะประเภทวิทย์เลี้ยวต่อกลางนักกลบเคลืองนะตัวเรามาบอกกูจนนะจะยอบกูโดดเล่มซิงลูกเล่มตองระเบิดนะหรือว่าชุดโลลักเจ็ด กายกูเจตูนกระบี่ระเบิดนะตัวนี้ก็เดินทางมาจากกระบี่นะจนมาตรงกลางลารุดจนาที่น้ำจนกูบ้านเราตรงตัวนี้นะตัวนี้ก็จนประเภทคุยมือกลบเหลืองเหมือนกันนะพี่นะจนมาเปดไปหน้ามาลั่งจ่ายปลายโยดีจอไปเปื่อนเดือนเก้าห้าแล้ววิทเวียงต่อกลางนักต่อกลางแกงแรงนะพี่นะว่ากูนี่ก็ต่างจนเหมือนเหมือนกันนะประเภทต่อกลางนักต่างกูเรามาเป็นกำลังใจต่างโรงไว้ วันที่เทนี้มีคำตอบแน่นอนที่รับจนกูนครตรังจังหวัดตรังสำนึกจันได้ยี่สิบเก้ากลุ่มและหน่วยจนออกตัวบางตนได้ดูใต้ต่อรถกุยตลอดจีบสมาชิกรามัดกดลิงก์รวมกลุ่มที่หน้าปลูกควายได้เลยครับผมหากข้อมูลของผมผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอโทษก็ไปสมิกไว้ด้วยขอบคุณครับผม